สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม เอาละครับกลับมาพบพอกัน คือเก่านะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ มื่อนี้กับวันที่ ยี่สิบ เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็ มีแนวทางลาวฝากนะครับพี่น้องมื่อนี้เป็นแนวทางลาวนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ หลุดไปนะครับ เดินมาแค่สามงวดนะครับผมก็หลุดไปนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งงวดนี้กันต่อนะครับมาตามงวดนี้กันต่อนะครับผม เอาละครับก่อนจะขอเบิ่งแนวทางของมื้อนี้นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับไว้เป็นแนวทางของงวดมื้อนี้นะครับผม เอาละครับพี่น้องก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวด วันที่ยี่สิบนี่นะครับของงวดวันนี้นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมานะครับของงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับวันศุกร์ที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะครับเก้า เก้า สอง เก้า สี่ สี่นะครับเก้า เก้า สอง เก้า สี่ สี่นะครับ สามตัวบนออกเก้า สี่ สี่ สองตัวล่างออกสอง เก้านะครับผม ก็ หลุดไปนะครับสำหรับเลขงวดที่ผ่านมาครับหลุดนะครับ ส่วนในตารางนี่ก็หลุดนะครับผมในตารางงวดนี้ โมมีเก่านะครับ โมมีเก่านะครับผม ก็เลยหลุดไปนะครับ สี่กับสองแยกกันมานะครับ มีสี่มีสองแค่นั้นนะครับแต่แยกกันมานะครับผมสำหรับในตารางนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดตัววิ่งนะครับผมก็ให้เจ็ดกับแปดหลุดไปครับพี่น้อง ส่วนจับคู่นะครับ ให้สองแปดนะครับบอกสองเก้าก็เฉียดแต้มเดียวนะครับพี่น้อง เฉียดไปแต้มเดียวนะครับ หลักร้อยก็ ลดนะครับหลักร้อยนี่ลดนะครับผม ให้เน้นแปด ออกเก้านะครับผมเน้นหลักร้อยนะครับ ลดไปอ่ะก็ต้องขอโทษขอให้ซี หลายๆนะครับผม เลขไม่ขอไม่หลุดนะครับอ่ะเดินมาแค่สามงวดนะครับเอางวดที่สี่ บอพานนะครับเดี๋ยวงวดนี้ไปเบิ่งกันต่อนะครับผมไปกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คนละคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเป็น เปิดการมองเห็นนะครับ ขอกำลังใจนะครับจาก ท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านนะครับ ท่านที่ มักแนวทางนะครับมักแนวทางตัวเลขนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับ จากทางช่องนะครับผมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เอาละครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับมาผมมาเบิ่งมาเบิ่งกันนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเดือนหนึ่ง ปีหกแปดนะครับเลขในตารางนะครับ เลขในตาราง ห้า สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้านะครับห้า สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้านะครับ ใครบ่มักที่แอดจับคู่ให้นะครับผม จับกันเองได้นะครับในตารางนี่ครับในตารางวันนี้ น่าจะไม่พลาดนะครับคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับทะเลก็เบิร์นะครับผมมาแน่นอนนะครับ เข้าแน่นอนนะครับผมส่วน ตัวรูดนะครับตัวรูดวิ่ง ศูนย์กับเจ็ดนะครับ ศูนย์กับเจ็ดนะครับผม อืม ศูนย์กับเจ็ด เน้นที่ ศูนย์กับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะครับ แต่ว่าศูนย์แอดก็มักนะครับศูนย์ก็น่าจะมานะครับเอาหนึ่งสองตัวนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าทั้งสองตัวนะครับผม ส่วน จับคู่นะครับจับคู่เจ็ดศูนย์ ตัวเจาะนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามเก้าสาม ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า ศูนย์สามห้าศูนย์ ข้ามเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้านะครับผมส่วนตัวเน้นนะครับก็ ชุดเน้นก็มี เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเก้า เก้าศูนย์เก้า เจ็ดเก้า ศูนย์สามนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับหกชุดเด่นนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับก็มีสามห้า สี่เจ็ดสามหก ตัวกันก็อย่าลืมนะครับผมก็ กันกันไว้นะครับ อืม ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็มีศูนย์ สี่ สาม เก้านะครับเน้นที่ศูนย์กับสามนะครับ ศูนย์ สี่ สาม เก้าเน้นที่ศูนย์กับสามนะครับ หลักร้อยวันนี้อาจบ่แน่นะครับผมอาจจะเข้านะครับ ภายในสี่ตัวนี้มาแน่นอนนะครับผมงวดนี้นะครับหลักร้อย ส่วนสาม ตัวนะครับสามตัวนะครับสามตัวก็มีศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ห้านะครับ แล้วก็ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้านะครับสี่ตัวนะครับมีอยู่หางเดียวนะครับผมเจ็ด ศูนย์ สาม เก้านะครับมีหางเดียวนะครับผมสำหรับสี่ตัวงวดนี้นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของงวดประจำวันที่ ยี่สิบวันนี้นะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบนะครับ ของวันนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ตัวเลขก็มีเขาไม่หลุดเด้อพี่น้อง มีเขาไม่หลุด ก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณหลายๆก่อนจะลงทุนนะครับผม มักกะจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม นะสุดท้ายก็ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยกันนะครับผมทุกคนทุกคนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงตุงทุกทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบ เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมาน นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่กับรัฐบาลไทยนะครับผมสวัสดีครับ